งสวยล่างล่างล่างเสร็จแล้ว ตากแห้งแล้วเอาต้ม มันมีส่วนผสมมันอยู่
อันนี้กะ
เป็นข้าวเจ้าข้าวสารเจ้า
เป็นห้องว่าอย่างอะปอ
หัวหญ้านิ้วหนู
หัวหญ้าเนี่ยหนู ชอบหายากก็ปออันนี้
โอ้เปลือ มีเปลือด้วย
เอ๊ะ นี่มันจ่วยอย่างอะปอ มันจ่วยอย่าง
จ่วยมันให้เป็นนิ้วนึงกันปวดนิ้วปวด นิ้วคันนี่
เจ้า
นี่คือครับเนี่ย
นะ <laughs>
เนี่ย ตัวแม่สมุนไพรเหรอ
เออไม่ใช่
เจ้า
เอาต้มเอาแกงได้
เจ้าตอนนี้
ก็ไปเฮ็ดแนวใดเนี่ย
แต่ต้องอ่อนๆฮะ
ไปเฮ็ดแนวใดเนี่ย อันนี้เอาไปเฮ็ดแนวใดกิน
อ๋อนี่นะ เนี่ยเอากาตัวอี้มันนี่ นี่เขาขวางเนาะนี่นะ
เขาเอากระหลากมันก็ปอ
เขาเกาหัวมัน
อ๋อเขาห้องว่าหัวกะ
ก็หัวเออ หัวเนี่ยนิ้วหนูนี่นะ
เจ้า
เพียเขาสวยแล้วเขาเด็ดหักเด็ดอย่างแล้วมันก็เลียกับหัวเนาะ
สวยก็คือล่างเนาะ
ล่าง
สวยก็คือล่างนะจะล่างน้ำเนาะแล้วก็เอาเนี่ยจะได้แหมปอ
ตากแดดกัน
เอาไปตากแดดแล้วเขาก็ไปต้มใส่นั่นใส่นี่กะ ช่วยเรื่องนิ้วอีแหละปออะไรตะกี้ อันนี้เขากำลังจะไปไหนกันนี่ปอ
อันเวลาปวดเหนียวคันได้นี่
เจ้าโอ้มา
เหนียวกะปิกะฟอยนี่
โอ้ยปอ นี่เขากำลังจะไปพอ
พอหญ้าแมงวายเออนี่นะนี่นะ
หญ้าแมงวาย
นี่เอาใกล้ๆกัน นี่
นี่คือหญ้าแมงวายไอ้เนาะ
หญ้าแมงวาย
แล้วใบมันปอเอาไปหญ้าอย่างก็
ใบมัน เวลา มีดจับผ้าบาดเนาะ
เจ้า
ตุบๆแล้วก็เขาใส่ บาดแผล หาย
แม่น
ไม่ตั้งไม่แตงตีนเท้านี่นะ
เจ้า
ครับ
แต่ก่อนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนเขาไปไหนมันใครมีเกิบอย่างก็
เจ้า
ไปไหนก็ย่ำใส่ไม้ใส่หยัง แล้วก็เอาเนี่ย มาถ้ามีค้อนก็ค้อนโคกก็ลืมอันกันเนี่ยเคี้ยวเนี่ย
แต่ก่อนเนาะ
ขยำขยำมันนะ
เจ้า เหมาะเหมาะ
ใส่แผล
ใบมันนะ
ใบสำหรับใส่แผลแต่
มันมีดอกก็ปอ
คนเขาบ่รู้จักหรอกอันนี้ที่ว่า ต้นมันจะมาเป็นยาอันนั้นนะ ดอกมันก็มีกะมันก็จะร่วงลง
เจ้า
ถ้ามันเป็นดอกแล้วมันก็ร่วงลงก็ออกใหม่ นี่มันต้นแล้วนี่
นี่ก็แหมต้นหนึ่งเนาะ ดอกมันนี่เอาไปย่างอย่างได้ก็ป่อ
เออหมอเนี่ยนี่เอากะ
เอากับใบ
กับใบมันเหี่ยลำต้นมันเหี่ย
ต้นมันนี่ปอเอาไปย่างจะได้
กำไผ่กำมันนะ
กะ
เนี่ยที่หันก็กี้นั่นกำ
เจ้า
กำไผ่กำมันเอามาต้ม
ไว้ต้ม
แต่หาวันนะต้มนะ
เจ้า
ต้องบัจเจวันเสีย
ต้องไปเจอวันเสีย วันเสียนี่คือจะได้ป่อ
วันเสียก็ยังเขียน59เสียติดกับจันทร์นี่ไง ยัง8 4 8 12สุโขพุทธายเสียสุกกับพุธเนี่ยวันศุกร์กับวันพุธพอดี
เอ๊ะมันมีวันจีอีกกะ เออกำลังหู้เนี่ยนี่
เอ้
ก็คือ
ยัง1 ค่ำหนึ่ง
เจ้า
1 ค่ำจ้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรม2 ค่ำพังธรรมกลางประจ้า3 ค่ำล่างมือท่าได้กิน
เอ๊ะ
4 ค่ำนอนไปตีนตักแดด5 ค่ำผีเวทล่อมพองเอา6 ค่ำลงสะเปาไปก้า7 ค่ำเคาะอยู่ท่าควายจน8 ค่ำสารวนบ่เมี่ยน9 ค่ำทุกเส้นพระราม10 ค่ำหาความงามบ่ได้
เออ
11 ค่ำขี้ห้ายเกิดเป็นดี12 ค่ำบ่มีดีสักอย่าง13 ค่ำใจเนี่ยปราบสมภู14 ค่ำศัตรูป้องไล่15 ค่ำผีแม่ไม้หัวหลวง
มันมูนี่คือต้มได้ก่อ
มาได้เอา
ต้มบ่ได้
มันจะมีอยู่5 วันมันก็
เจ้า
จำได้ก็1 3 6 11
เจ้า
13
1 3 6 7 3ตีต้มได้
มันค่ำมันนะ
เจ้า
พูดถึงค่ำมันนะแต่มันต้องมีวันของมัน วันที่มันไปจับใส่มันเสียเฮากับเนี้ย
เจ้ามีแหมก้อนนี่อยากหันที่มันแบบเป็นต้งเป็นอันนี้
ถ้ามันเป็นต้นกับต้นใหญ่ก็มีนะ
มันฮ้องว่าหยัง
นี่ต้นน้อยมัน
มันฮ้องว่าหยังนี่
ยาแมงวาย
หญ้าแมงวาย